เอาละครับเราก็มาทดสอบกับสเปคคอม ไอ สาม หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ศูนย์ เอฟ การ์ดจอ อาร์ เอ็กซ์ หกพันห้าร้อย XT นะครับเมื่อกี้นึกว่าเลเซอร์ นี่ วางกับดักพอดีเลย ครับเล่นลื่นไหลเป็นร้อยเฟรมเลยนะครับงบประมาณ สองหมื่น ต้นๆนี่ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย กับดัก
We've located high-value equipment in
นี่ วางไว้
containers. Move in and secure that equipment.
มันต้องมีใครหลงมาโดนกับดักเราสักคนหนึ่งแหละ
If they survive, they redeploy.
นี่ อะไรเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวเรามาดู setting ก่อนครับผมตามมาตรฐานเดี๋ยว adpok จะตายก่อนนะครับเฮ้ย เจอกล่องอาวุธแล้ว เฮ้ย
Squad mate has cleared for redeployment.
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เหมือนได้ยิงใคร กระโดดออกมาหรือเปล่านะ ฟุ๊บ เล่นลื่นเลยนะครับ นั่งก่อนนั่งก่อนอ่ะ setting ครับปรับความละเอียด Full เอช ดี Quality ปรับเป็น Balance นะครับ ปิด Upscale นะเพื่อภาพที่คมชัด ก็ถือว่าโอเคนะครับเล่นลื่นเลยปรับ Quality ระดับ Balance นะครับถ้าปรับ Ultra ยังไม่ไหวนะผมแนะนำปรับเป็น Balance นะครับกำลังดีก็ถือว่ากราฟิกอยู่ในระดับกลางๆกลางๆถึงสูงนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไประเบิดภูเขาเผากระซ่อมกันให้ดู อ่ะแต่ก่อนอื่นเลยนะเดี๋ยวสักครู่นะทุกคนเดี๋ยวผมขออัดคลิปใน TikTok ไปด้วยนะครับ อ่ะเรารีวิวแบบ all in one นะครับเสียเวลานิดนึงนะทุกคนเราจะได้ ดูกันได้อย่างทั่วถึง เอาละครับ ไปครับ อ่ะใน TikTok นะครับผมสเปคที่ผมทดสอบเป็น ไอ สาม หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ เอฟ แรงๆเลยผมการ์ดจอ อาร์ เอ็กซ์ หกพันห้าร้อย XT กราฟิก ปรับที่ความละเอียด Full เอช ดี Quality ระดับ Balance นะครับไป ผมได้ปืน อาร์ พี จี มา หนึ่งกระบอกนะครับพร้อมกับลูกกระสุนอีกสองลูกเดี๋ยวผมพามาบอมรถดีกว่า
Squad mate was broken. They are no longer with us.
เฮ้ย บอมโรงงานไฟฟ้าดีปะเนี่ยไปดูครับ frame rate ตอนนี้มันเก้าสิบเฟรม จัดไปครับหืมดังบึ้มเลย frame rate ก็ลดไม่เยอะนะครับเฮ้ยเอฟเฟกต์สมจริงอยู่นะดูดิเป็นร้อยเลยอะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวนะดูนะนะจากแปดสิบเฟรมนะครับไม่ซูมด้วย อืมนะครับเจ็ดสิบแปดสิบเฟรม หมดแล้วลูกปืนหมดแล้ว เออนั่นแหละฉากระเบิดเดี๋ยวผมไปดูนี่ นี่นี่นี่ ไปดูกับดักที่ผมวางไว้ไปยิงทิ้งก่อน เอาเอากับดักหาย เฮ้ยผมมาจากไหนอะทุกคน เอา
Targets are marked on your tac map.
นี่ไงรถคันนี้ขับได้ เอาแต่ระเบิดซะแล้ว ปาครับปาครับนี่ นี่คาร์บอม เป็นไงครับฉากระเบิด รู้เรื่อง แรงๆนะครับไปเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อนเผื่อมีระเบิดให้เรา ได้ทดสอบ นี่ครับประมาณนี้เลยครับใครจะไปเล่น WARZONE สองจุดศูนย์ ลื่นหัวแตกครับภาพสวย อ่ะขอหมดแม็กขอหมดแม็ก เอฟเฟกต์การเปลี่ยนกระสุนผมเลยโคตรชอบ อ่ะระเบิดภูเขาเผากระท่อมประมาณนี้เลยครับถ้าใครสนใจสับประกอบคอมดูหน้าช่องหรือว่าจะ add ไลน์ไว้ทักเพจมาก็ได้ครับผมสวัสดีครับ